เจ๊มดแดง ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่ม เค ที ซี ปีนี้โตต่อ กลุ่ม เค ที ซี เปิดงบปี หกสิบเจ็ด ออกมาแล้ว มีกำไรสุทธิ เจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ รายได้รวมโต แปดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ Year on Year เอ็น พี แอล Ratio อยู่ภายใต้กรอบเป้าหมายที่ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีนี้ คาดปริมาณใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตจะเติบโต สิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ตสินเชื่อรวมเติบโต สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ พอร์ตสินเชื่อ เค ที ซี Proud โต สามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าสินเชื่อใหม่ เค ที ซี พี่เบิ้ม รถแลกเงิน เท่ากับ สามพัน ล้านบาท หากในปีนี้เศรษฐกิจไทยมีความแข็งแกร่ง เค ที ซี เชื่อว่าธุรกิจจะสามารถเติบโตได้ดีกว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ มิ้นท์รุกเวียดนาม มิ้นท์ส่ง เอ็ม เอฟ จี International Holdings Singapore ซื้อหุ้น ที ซี ซี Holdings Joint Stock Company ขยายธุรกิจร้านอาหาร The Coffee Club ในประเทศเวียดนาม พี ไอ เอส วันนี้วันแรก ขอเฉิดฉาย วันนี้เจ๊มดแดง ขอต้อนรับหุ้นน้องใหม่ค่ายสกาย นามว่า พี ไอ เอส ราคา ไอ พี โอ ที่ สาม บาทด้วยวงใน มั่นใจมาก ยืนเหนือจองด้วยเป็น ไอ พี โอ ตัวแรกของปีนี้ ขอเฉิดฉายบนเวทีสร้างให้ตลาด ไอ พี โอ คืนชีพอีกครั้ง โปรดติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม